สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน หลายท่านคงมีปัญหาว่าพระเครื่องในมือของท่านเนี่ย จะเป็นพระแท้หรือไม่ นะครับท่านอาจจะหันไปหาเพื่อน ท่านอาจจะไปหาคนรู้จักหรือ ไปหาเซียน นะครับเพื่อจะตรวจสอบหรือเพื่อที่อยากทราบว่าพระของท่านเนี่ยแท้ไหมทันไหมทันยุคไหม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลำบากใจของท่านทุกท่าน วันนี้ผมขอเสนอ วิธีการง่ายสุดคือวิธีทางวิทยาศาสตร์คือการให้ปืนโอลิมปัสเพนต้าตรวจพระหรือเครื่องรางของท่านนะครับง่ายๆคือตรวจเลยเมื่อตรวจแล้วก็จะได้ตารางธาตุคือตารางธาตุ เอ หก นะครับตารางธาตุ เอ หก นี้นะครับเมื่อเราได้ตารางธาตุ เอ หก นี้เราก็ให้ตารางธาตุ เอ หก นี้ให้กับ เอ ไอ ทำการวิเคราะห์นะครับ ทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ต่อไปเราก็ให้ เอ ไอ นะครับทำการวิเคราะห์นะครับ
วิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของวัตถุที่ระบุว่าเป็นเขี้ยวเสือพระปาน ซึ่งหลวงพ่อปานเป็นพระสงฆ์ที่เคารพนับถือในอดีต มักสร้างวัตถุมงคลที่รวมถึงเขี้ยวเสือ มาดูรายละเอียดตารางกัน ข้อมูลเนียม แอบปิดเมื่อกุนมา โดยรวม ผลการวิเคราะห์ทางเคมีนี้ ยืนยันว่าองค์ประกอบหลักของวัตถุสอดคล้องกับวัสดุทางชีวภาพจำพวก กระดูกหรือเนื้อฟัน ซึ่งสนับสนุนคำกล่าวอ้างที่ว่า วัตถุดังกล่าวคือ เขี้ยวเสืออย่างมีนัยสำคัญ
เอ่อ เอ ไอ ก็ได้ตอบคำถามเรื่องเขี้ยวเสือไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านคงทราบ เพื่อให้ง่ายกว่านั้นนะครับเอ่อผมขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับไปร่วมงานของการประกวดพระเครื่องของอาจารย์แหม่มนะครับในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับที่ ห้องสแตมป์ทองไปรษณีย์ไทยนะครับ เอ่อมีท่านผู้ชำนาญการหลายด้านนอกจากนั้นแล้วในงานก็ยังมีปืนโอลิมปัสแฟนต้าซึ่งอาจารย์แหม่มได้นำเข้ามาใหม่นะครับเพื่อที่จะใช้ ในการตรวจสอบพระเครื่องเพื่อความแม่นยำ ในครั้งนี้เราก็ขอร่วมกับอาจารย์แหม่มนะครับก็คือมีโปรโปรหนึ่งบวกสามนะครับโปรหนึ่งบวกสามก็คือใช้ปืนในการตรวจสอบพระเครื่องและสามารถใช้ เอ ไอ สามตัวในการอ่านพระเครื่องในงานนี้เราคิดท่านเพียงองค์ละร้อยบาทเท่านั้นนะครับเฉพาะในงานนะครับเราคิดท่านเพียงองค์ละร้อยบาทเท่านั้นอย่าลืมนะครับมาพบกันนะครับที่งานของอาจารย์แหม่มนะครับวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับห้องสแตมป์ทองขอขอบคุณทุกท่านครับ ผม ผมอาจารย์วิสูตรตาเทพ